สวัสดีนะครับ ลงจากเขามายังไม่ทันไรนะครับ พอดี มีรุ่นน้องโทรมาหา บอกว่าพี่ครับ ผมขอราก30หน่อยครับ พอดีผมจะเอาไป ทำยาครับ ก็เลยมาดูที่บ้านนะครับ ก็มีอยู่ต้นหนึ่ง ปลูกไว้ได้สักพักแล้วครับอันนี้เอามาจากป่า เอาปลูกไว้ในกระถาง เดี๋ยววันนี้ผมจะ ทำการเอาออกจากกระถางให้ดูว่า ต้นราก30ที่มีใบลักษณะเหมือนผักชี ใบเล็กๆแบบนี้ จะมีหัวแบบไหนนะครับ ราก30เป็นสมุนไพรไทยนะครับที่ เหมาะกับผู้หญิงเป็นอย่างมากเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการรักษา มดลูกนะครับมดลูกให้ มีสุขภาพที่แข็งแรง คนโบราณนะครับเขาจะเอาไปใช้ให้ กับหญิงหลังคลอดนะครับหญิงหลังคลอด คลอดบุตรใหม่ๆเนี่ย จะเป็นการขับน้ำคาวปลาได้ดีมาก ก็มีทุกวันนี้ก็มีนะครับมีได้หลาย ที่ที่เขาทำเกี่ยวกับสมุนไพรรักษาภายในของผู้หญิง เหมือนกับกินไปแล้วทำให้สุขภาพ ผู้หญิงดีนะครับสุขภาพผู้หญิงจะดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของมดลูกนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเปิดให้ดู ว่า มันจะมีไหม ต้นเล็กๆนะครับ ลำต้นเล็กๆแต่ว่าดูข้างในจะมี รากมีเป็นตัวยาให้เราไหม กระถางนี้ปลูกไว้นานแล้วครับ นานก็ประมาณทักน่าจะปีได้อยู่ครับ ช่วงแรกๆที่ผมขึ้น ไปหาของ ป่าบนเขาหาสมุนไพรที่เขาเนี่ยเราก็เอามาขุดมาแล้วก็มาปลูกไว้ ตอนนี้ก็แข็งหน่อยครับ ไม่รู้ว่า จะมีไหม เขาจะเอาไปทำยาครับการทำยาก็ เอาไปตากแดดหรือว่าเอาไปต้ม แล้วก็ค่อยดื่มค่อยทานบางคนที่เขาเอาไปตากแดดเขาก็เอา บดนะครับบดใส่แคปซูล แต่ส่วนมากผมก็แนะนำนะว่าการจะทานสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้อยู่ภายใต้ ผู้ที่มีความรู้จริงๆเรื่องแพทย์แผนไทยอะไรประมาณนี้น่าจะดีกว่านะครับ อะไรที่มากเกินไปมันก็จะไม่ดี นี่นะครับ ลำต้นไม่ใหญ่นะครับเล็กนิดหน่อย ลำต้นไม่ใหญ่ เดี๋ยวเราจะเอาออกจากกระถางนะครับ โอ้ยากเหมือนกันเนาะ โอ้ อยู่ในกระถางนานครับ ออกมาได้แล้ว เขย่าเขย่าเขย่า เอา ออกมาแล้วครับ อันนี้คือ ต้นราก30เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาฉีดเดี๋ยวครับจะได้ไม่ต้องเสีย จะได้รากที่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวดูนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเผื่อเรา ใช้อะไรทิ่มไปนะครับมันจะทำให้ ไปโดนกับ รากของเขานั่นคือตัวยา มันอาจจะเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าต้นเล็กขนาดนี้ มันจะมีราก สักเท่าไหร่ ลองดูกันนะครับ หลังจากที่ล้างน้ำเสร็จแล้วนะครับก็ เห็นไหมครับจะมี ชัดเจนเลยอันนี้คือ ที่เป็นตัวยาเป็นรากนะครับก็เรียกว่าราก30เห็นไหมครับ ราก30ผมจะเด็ดมาให้ดูนะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับนี่ราก30นี่นะครับ คล้ายๆตระกูลคล้ายๆกับพวกขิงนะครับคล้ายๆกันเลยคล้ายๆกระชาย กลิ่นก็จะ หอมๆอยู่เหมือนกันนะ ลองทดสอบดูแล้ว เอาไป ตากแดดนะครับตากแดดบดใส่แคปซูล เป็นยาสมุนไพรที่รักษาสุขภาพเรื่องของภายในผู้หญิง จะทำให้ สุขภาพดีมีน้ำมีนวลนะครับเป็นสาวขึ้นอันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงเป็นอย่างมาก ใช้ต้มก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นแคปซูลบด แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้ คำแนะนำจากผู้รู้หรือแพทย์แผนไทยนะครับอันนี้เดี๋ยวรุ่นน้องผมจะมาเอาไปทำยา ล้างให้ดูแค่นี้แหละนะครับ เห็นไหมฮะอย่าลืมนะครับถ้าเผื่อคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามจักรกฤช Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ